สวัสดีครับ Datz ครับผม วันนี้มากับเกม Ys versus Sora no Kiseki Alternative Saga นั่นเองนะ ในที่สุดแผ่น Eng เต็มๆเนี่ยก็ได้ออกสำหรับเกมนี้มาสักทีก็เลยเอากลับมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะ <laughs> ในที่สุดก็ เอ่อมีความเป็นไปได้ในการทำ Let's Play สักทีสำหรับเกมนี้นะ <laughs> จากคราวที่แล้วก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะ เพราะว่าในวันนี้เนี่ยผมเนี่ยได้ลง เอช ดี Texture Pack มาด้วยนั่นเองนะ มันทำให้พวก texture อะไรต่างๆในเกมเนี่ยมันสวยมากขึ้นนั่นเองนะ ก็ถ้าสมมติว่าใครอยากจะเอาไปเทียบกับเกมก่อนหน้านี้ก็ลองเอากลับไปเทียบได้เนี่ย เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไปทางด้านล่างด้วย <laughs> โอเค ก็วันนี้เนี่ยพวกเราจะมาต่อกันเลยกับ Ys versus Sora นั่นเองนะ เป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษเต็มตัวแล้วแปลหมดแล้ว ผีเลนจังพร้อมกับปีเตอร์ปัตเตอร์ นี่เห็นว่าทีต้า เออ sprite ทีต้าทางด้านขวานี่เป็น เอช ดี ด้วยไม่ไม่มีแบบ เหมือนเหมือนก่อนหน้านี้แหละ <laughs> โอเค ก็จากคราวที่แล้วพวกเราเนี่ยชนะอากาศไปนั่นเองนะพวกเราเนี่ยไปต่อกันเลยกับสถานที่ต่อไปนั่นก็คือที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ค่ะโอ้ย twin tail แบบนี้ เอส tail เปล่า อย่าบอกนะว่าโดนหลอกเป็นไอชาอีกอะไม่ละมั้งไอชาอยู่ฝั่งเดียวกับเราเลย นี่ใครเนี่ยโอลิเวีย แล้วนี่ใครเนี่ยไม่รู้เหมือนกันวะเห็นเงาแล้วดูไม่ออก ฮาเทคฮาเล็กลูน ฮาเล็กที่ไหนวะผมเล่นยี่สิบเจ็ดมาแล้วนะ ฮาเล็กที่ไหนวะ
都市の遺跡。ずいぶん古いみたいですね。
ซากปรักหักพังแห่งเมืองโบราณ คงเก่าแก่พอๆกับเทพธิดาเลยแหละ
魔王が来襲するまでの桃源郷時代に栄華を誇っていた都市だそうです。
ที่นี่เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางแห่งความมั่งคั่งในช่วงยุคของซานาดู จนถึงตอนที่ราชามังกรเนี่ยได้ทำให้มันเนี่ยล่มสลายไป
歴史のある遺跡ですから、もしかしたら魔王に関する手がかりが残っているかもしれませんね。
และบางทีพวกเราเนี่ยอาจจะหาคำตอบเกี่ยวกับมันได้ก็ได้ มันอาจจะมีพวกบันถงบันทึกอะไรบางอย่างที่อาจจะเหลือรอดมาจนถึงทุกวันนี้
だが
แต่ว่า
魔王の守護者や魔物も潜んでそうだな。
แต่อย่าลืมนะว่าลูกน้องของไอ้เจ้าจอมมารเนี่ยคงยังอยู่แถวๆนี้ด้วยนะ
そ、そうですね。
นะนั่นสินะคะ
気をつけて進みましょう。
ไปกันอย่างระมัดระวังกันเถอะเนาะ อืมป่าคุ้นๆ
あ、あいつは。
จะ นั่นมัน อ้าวนี่มัน
と、
หลานชายของธาตุดิน
子供ってこんなとこうろついてんだよな。
ยี่สิบเจ็ดมันเป็นอ่าถ้าสมมติว่าใครไม่เคยเล่นนะเป็นเกมที่แบบเราเนี่ยเป็นนักรบมังกรที่ปลดล็อกด้วยไอ้ skill ไปเรื่อยๆโดยการเอาเอา skill เอาความสามารถมาจากมังกรทั้ง หกธาตุใช่เอ๊ะหรือว่ามีมีแค่ห้าวะหรือหกอะไรสักอย่างอะผม ผมเล่นไปแล้วเกมนี้รู้สึกว่าจำจำไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ฮะ <laughs> แต่ว่าฉันเนี่ยไม่นึกว่าจะมีเด็กๆเนี่ยเพ่นพ่านมาแถวนี้นะโอ้ทำเป็นพูดนะเอลค์ตอนที่มึงเจอแอดลใหม่ๆมึงก็ไปแหย่เขาเหมือนกันเนี่ย <laughs> เห็นว่าแบบไอ้พวกไม่มีฝีมือไปแหย่เขาไปขโมยของเขาอีก <laughs>
ち、自分だって子供じゃないですか。
แต่แต่ว่าคุณเองก็เป็นเด็กเหมือนกันนะ
細かいことは気にすんなって。
<laughs> เล็กๆๆน้อยๆเนี่ยไม่ต้องคิดมากหรอกนะ
ま、どんなやつだろうとここを通ろうってやつはやっつけろって命令なんだ。
แต่ว่าฉันเนี่ยได้รับคำสั่งมาว่าฉันเนี่ยจำเป็นที่ต้องจัดการทุกๆคนที่พยายามผ่านมาทางนี้นะนะ
悪いけど
โทษทีนะ
オイラの双刃の餌食になってもらうぜ。
แต่ว่าดาบคู่ของฉันเนี่ยมันอยากจะโสสู้ซะแล้วสิ
あ、あ、皆さん、
ทุกคน
来ます。
กำลังมาค่ะ ดาบคู่ดาบคู่คนนี้แต่ดาบไอ้คมดาบแม่งใหญ่ใช่ไหมเลยตอนแรกนึกว่าเป็น คล้ายๆกับไอ้บูมแมลงหรืออะไรสักอย่างที่เห็นมันปาทีอย่างกับบูมแมลง ไอ้ผมยังจำ control ได้อยู่ เอลทำใจดีๆไว้ นี่เนี่ย เออโอ้ย เจ็บไหม ไม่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  เกมนี้มัน control เหมือนกับ Ys ไง เลยเล่นได้เล่นได้อยู่ดีนะที่ผมไม่ลืม control ไม่ไม่ไม่กันโอ้กันอยู่กันอยู่กันอยู่ เอ้ยเมื่อกี้กันแล้วนาย ขี้โกง แล้วก็มีท่าใหม่ด้วย Napalm Blast ติดไฟไปซะ นี่เนี่ย Stun Cannon Smoke Cannon Stun Cannon mana หมดครับ ขอ cooldown แป๊บนึง นี่แน่ นี่แน่ไฟไฟกระโดดจู่โจมไม่ไม่ใช่จู่โจมที่ถูกต้อง ยิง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  ยิงโอ้ย อุโซ อุ๊บ no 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 เฮ้ย Smoke Cannon Stun Cannon ไม่โดนเลย
ぶっちぎりで
เอ้ยอะไรวะโอ้ Jesus เอ้ยแม่งแม่งเป็นเหมือนโอ้เอ้ยท่าเดียวกับท่าไม่ตายเดียวกับตอนอยู่ Ys เลยหนึ่งในท่าไม่ตายที่กากที่สุดเว้ยไม่ เล่นเยอะไปเล่นเยอะไปนาปามนี่นะ
ダメか。
You win
あ、あの装備、どういう素材で構成されてるんだろう。うーん、気になるな。
ไอ้ ไอ้เจ้าตัวอาวุธนั่นน่ะมันใช้อะไรทำขึ้นมากันแน่นะอ่าอยากรู้จังเลยอ่ะ <laughs> ทีต้า ทีต้าจัง โอเคได้ตังค์เพิ่มมา ดีดีเลยดีเลย
いってて。
เอ้ย
そう。
เอ้ย
同い年くらいの女の子に負けちゃうなんてな。
ใครจะไปนึกเลยว่าฉันเนี่ยจะแพ้เด็กตัวเล็กๆแบบนี้อ่ะอย่าดูถูกตัวเล็กๆคนเด็กตัวเล็กๆคนนี้นะ เด็กตัวเล็กๆคนนี้นี่สุดยอดตัวละคร
もしばあちゃんに知れたら、またケツ百叩きだよ。
ถ้าสมมติว่าบ้าจังเนี่ยพบเข้าแล้วก็เดี๋ยวฉันเนี่ยจะโดนหนักแน่ๆเลยอะ
あ、<laughs> 俺ももっと強くならなきゃな。ってわけでよろしく。
ฉันเนี่ยจำเป็นที่จะต้องแข็งแกร่งขึ้นอีกเยอะเลยนะ เอาล่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะ
相変わらずみたいですね。
เดี๋ยวบอกว่าคุณเนี่ยจะสดใสเหมือนเดิมเลยนะคะ ครูชี่ ครูซี่นี่เป็น เป็นน้องสาวของหัวหน้าหมู่บ้านธาตุไฟ เป็นน้องสาว น้องสาว นี่ นี่ที่ นี่ใครวะเนี่ย อาจจะเป็นอาโดป่ะวะ ผมแบบเนี้ย หรือยอชัววะ อาโดหรือยอชัว อันนี้เอสเทลแน่ และอย่างหนึ่งสถานที่สู้หน้าบ้านของตระกูลไบร์ทเลยนะ ไป ไป ไปที่นี่ก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปตีเอสเทลโอเน่จังที่หลังแล้วกัน เอ้ย อันนี้คุณพี่ชายนี่หว่า อ๋อ นี่มันโรเลนหรือเปล่าวะ
おい、あの黒髪は。
โอ้ย หัวดำๆนั่นมัน
ヨシオお兄ちゃん。
โอ โอนี่จัง
ティータ、
กีตาร์
ずいぶん頑張ってるみたいだね。
เดี๋ยวผมจะพยายามน่าดูเลยสินะ
でも、
แต่ว่า
分かってると思うけど、
หวังว่าจะเข้าใจแล้วนะ
ここから先へは進ませない。
เธอเนี่ยคงผ่านตรงนี้ไปไม่ได้แล้วล่ะ
たとえ相手が君でも、
ถึงแม้ว่าจะเป็นเธอก็ตาม
全力で行かせてもらうよ。
ฉันเนี่ยก็จะไม่ยั้งมือเป็นอันขาดแล้วนะ
そ、そんな。
โกหกนะ
私がヨシュアお兄ちゃんにかなうわけないよ。
ฉันเนี่ยชนะยอชัวโอนี่จังไม่ได้หรอกนะ
ほら、
นี่
ぼやっとすんな。
อย่ายอมแพ้ซะสิ
自分と向き合うって決めたんだろ。
เธอเนี่ยเป็นคนตัดสินใจที่จะออกตัวมาไม่ใช่หรือ
だったらこんなところでくよくよしてる暇はないはずだぜ。
เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยไม่มีเวลาที่จะมาลังเลกันแบบนี้กันนะ
アガットさん。
อากาศโตซัง
わ、わかりました。
เข้าใจแล้วค่ะ
ヨシュアお兄ちゃん、
ยาโชนี่จัง
行きます。
กีตาร์กับจอชัว
や、やってみます。
にふんでケリをつける。
อ่า พอดีว่าเมืองในโซล่าผมก็จำไม่ได้นะสี่เมืองหลักอะ จำได้แต่แกรนเซล แกรนเซลมัน มันเมืองหลวงไง นี่มันโรเลนหรือเมืองอะไรวะ จำไม่ได้ละ คือแบบ คือผมเป็นคน ต้อง ต้องบอกเลยว่าผมเป็นคนจำชื่อไม่ค่อยเก่ง ตัวละครอะไรพวกนี้ก็จำชื่อไม่ค่อยได้ ชื่อเมืองนี่ยิ่งหนักเลยอะไรแบบเนี้ย <chuckles> ไอโรโบเนียนี่แบบ โอ้โห มีหลายเมืองย่อยเต็มไปหมดเลย ผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันไป บ้านเกิดอย่างเช่น บ้าน บ้านเกิดแซนดี้ เมืองชื่ออะไรแล้วลืมไปละ แต่จำได้นะว่าอยู่ที่ไหน เออ อยู่ด้านบนถัดบนขึ้นไปหน่อยจาก จาก เออโรงเรียนเตรียมทหารทอสาขาสองชื่อเมืองอะไรวะ เห็นป่ะ ผมขี้ลืมเว้ย ลืมชื่อ ไอ้เพลงนี้เนี่ยมันบรรเลงมาเป็นยังไงผมจำได้ขึ้นใจเว้ย ผมเป็นคนจำเพลงเก่ง แล้วก็แบบสถานที่ก็จำได้ว่าแบบมันมีอะไรโดดเด่นบ้างอะไรแบบเนี้ย แต่ผม ผมไม่ถนัดจำชื่อแบบจริงจัง ไม่ใช่ผมไม่ใช่เป็นเพราะว่าผมไม่สนใจนะเว้ยมันเป็นเพราะ ผมไม่มีความสามารถเกี่ยวกับเรื่องพันนี้เมื่อกี้ผมชิลได้ด้วยเออเอาไฟไปโอ้นี่จัง โลสตันเอาไฟไปอีกทีนึงไม่อย่าอย่าลบไม่ไม่โอ้จอชัวแม่งโหดว่ะ โอ้โหโอ้โหยังอุตส่าห์จะโดนอีก แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยไฟ นี่แน่ อย่าเข้ามาโอ้นี่จัง โอ้กัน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 ไม่อยู่กันไม่ทันอ้า อ้าว จอชัว เนี่ยไฟไฟไม่โดนไฟไม่โดนกูจะตายแล้ว ทำบ้างดิ Satellite Beam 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 ตุ่ม
はずでは。
喧嘩は気合だってアガットさんが言ってました。
การต่อสู้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับใจเท่านั้นแหละอะอากาตาซังเนี่ยบอกฉันมาค่ะ Level up เดี๋ยวสงสัยต้องไป ไปซื้ออาวุธให้ทีต้าจังเพิ่มแล้ว
驚いたな。
ตกใจจังเลยนะ
ティータ、
ทีต้า
強くなったね。
แข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยล่ะ
ありがとう、
ขอบคุณค่ะ
兄ちゃん。
โอนี่จัง
でも、この先に待ち受けている守護者たちは実力者揃いのはずだ。
แต่ว่าเหล่าผู้ปกป้องทั้งหลายที่อยู่ข้างหน้าน่ะก็ยังแข็งแกร่งกว่าฉันอีกเยอะเลยนะ
気をつけて進もう。
ระวังตัวให้ดีล่ะ แอม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอไปซื้อของก่อน shop
いらっしゃいま せなの。
shop shop อัปเกรดอาวุธด้วย
今日が大成
แล้วก็เอาท่าใหม่มาด้วยเอาอะไรดี Cannon Impulse หรือว่า Devastation Blast โอ้ Devastation Blast ดีกว่า
ありがとう
โอ้อาริกาโตนาโน
なの。また来てほしいの。
แล้วก็ใส่อย่า ซื้อมาอย่าลืมใส่จ้ะใส่ใส่ skill โอเคเรามีสี่ท่าแล้ว Devastation Blast เกมนี้มันสนุกนะแม่งเหมือนเป็นเกม อาร์ พี จี ไปด้วยมีเลเวลแล้วก็แบบซื้อของซื้อของอัพอัพอัพตัวละครอะไรพวกนี้ด้วยแม่งเท่แม่งเจ๋งดีแล้วก็การควบคุมอะเล่นเหมือน Ys เลย Ys ภาคเก่าๆอะไม่ต่างกันเลยพอเวลากดชาร์จแล้วกดค้างอะไรแบบนี้เหมือนกันเละเลยระบบมีแพรหลง parry
あら、
อ๋อเหรอ
私と似たような髪の人がいるわね。
เดี๋ยวผมจะมีเด็กผู้หญิงทรงผมพาราวินเทลอยู่ตรงนู้นนั่นแหละ
あ、エステルお姉ちゃん。
โอเน่จัง
エステル、
เอสเทล
やはり君も来ていたのか。
เธอเนี่ยอยู่ที่นี่ด้วยสินะ
ティータ、待ってたわ。
ทีต้ากำลังรออยู่เลยล่ะ
魔王に逆らおうなんて、いつからそんな悪い子になっちゃったの。
นี่ก็รู้อยู่นี่นะว่าเธอเนี่ยไม่ควรที่จะเจาะต่อต้านจอมมารปีศาจเนี่ยไม่นึกเลยนะว่าเธอเนี่ยเป็นเด็กดื้อขนาดนี้เนี่ย
今ここで私がお仕置きしてあげるわ。
มันถึงเวลาที่ฉันเนี่ยจะต้องทำโทษเธอแล้วล่ะ
え、
どうやらもともと正義感の強い方のようですね。
เดี๋ยวบอกว่าก่อนที่เธอเนี่ย จะถูกล้างสมองไปเนี่ย เธอเนี่ยมีความยุติธรรมมากๆเลยนะคะเนี่ย
まっすぐなエステルお姉ちゃんに魔王に味方されちゃうと、こっちが悪いみたいですね。
เอสเทลโอเน่จังที่เป็นคนดีขนาดนี้เนี่ย พอเวลาเธอพูดอย่างนั้นกับหนูแล้วเนี่ยมันทำให้หนูเนี่ยรู้สึกเหมือนทำอะไรบางอย่างผิดเลยอะ
気にすることはねえ。
ไม่ต้องคิดมากหรอกนะ
ガツンと一発かましてやれ。
ก็แค่ต้องจัดการเขาให้เขาเนี่ยกลับคืนมาแค่นั้นเองเลยนะ
あ、はい。
ป่ะ โอเน่จังขอโทษนะ เป็นเอสเทลจากภาคสองเด้อ
ぶっ飛ば
เอ้ยชุดนี้มันภาคสองภาคสามดีกว่า สังเกตได้จากตรงที่ไหล่ๆมันจะมีสีเขียวๆอันนั้นเนี่ยคือภาคสองเป็นต้นไป ตอนต้นภาคสองอ่ะตอนที่ แบบจะค่อนไปทางด้านก่อนไปโลเลโลโคอ่ะเป็นศูนย์บัญชาการหลักของของเบรเซอร์อ่ะก่อนหน้านั้นเนี่ยยังใส่ชุดเก่าอยู่แต่พอหลังจากช่วงนั้นเป็นต้นไปไปถึงโลโลโคปุ๊บก็คือเอสเอลก็เปลี่ยนเป็นชุดใหม่เลยเว้ย แล้วสวยด้วย เพราะว่าชุดภาคแรกมันจะใส่นั่นมันใส่กางเกงกางเกงขาสั้นเว้ยแต่พอเวลาเข้าภาคสองปุ๊บเอสเอลเปลี่ยนมาใส่กระโปรงมันเลยดูน่ารักขึ้นมากเลย ไหนดูท่าใหม่เนี่ยโอ้ท่าแม่งดู ดูเมากาว แต่แม่งแรงนะเมื่อกี้สามร้อยเลยนะเว้ยแรงพอกับท่าไม่ตายเลยอะ ถ้าโดนอะนะ ปัญหาคือถ้าโดนไงผมว่าถ้าสมมติว่าเล่นแบบ multiplayer คือแบบชาตินี้เดินโดนเหอะไม่ไม่น่าจะโดนเลยท่าบ้านเนี่ยแม่งดูกากกากเพราะมันเป็นบอทมันถึงโดนไงแบบไอ้ท่าพันนี้แม่งไม่โดนหรอกเอาจริงนะ เอาไฟไป เอส เอล
喧嘩は気合だってアガットさんが言ってました。
เย้ เลเวลขึ้นแล้วเลเวลเก้า แม้แต่เกมนี้มัน เล่นแล้วแบบรู้สึกถึง
やるわね、ティータ。
รู้สึกถึงวันเก่าๆตอน พี เอส พี เลยว่ะไอ้เหี้ยแม่งแจ๋วดี ไม่แย่เลยนะนะทีต้า
待ってなさい。私がきっと魔王のところへ連れ戻してあげるからね。
แต่รอก่อนนะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเอาเธอเนี่ยมาทางด้านของจอมมารให้ดู อ้าว
お姉ちゃん待って。
โอเน่จังเดี๋ยวก่อน
まっすぐな性格と強い正義感で魔王に従っているだけに、仲間に戻すのは骨が折れそうですね。
มันเป็นเรื่องโชคร้ายที่จอมมารเนี่ย สามารถควบคุมคนที่แบบจิตใจมุ่งมานะขนาดนั้นได้นะนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นอาจจะเป็นเรื่องยากที่จะนำเธอเนี่ยกลับมาด้านพวกเราเนี่ย
うん。
อ่า แย่จังเลยโอ้คุณเมโดซังนี่หว่า